กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผม Magic War นั่นเองนะฮะก็เป็นเกมนะได้ทั้ง store ไทย Android นะฮะ iOS นะครับผมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับผมก็มาเปิดระบบกันเลยว่ามีอะไรบ้างเนาะสำหรับเกมแนะนำเกมใหม่นะฮะน่าเล่นเซิร์ฟหนึ่งเนาะ นี่ฮะมาถึงก็เซิร์ฟหนึ่งเลยนะฮะ ภาษาไม่ต้องพูดถึงครับภาษาจีน <laughs> ก็เกมใหม่เนาะทำไงได้นะฮะก็ช่วงนี้ไม่มีอะไรก็เกมนี้เลยครับผม นำเสนอนะผม อ่ามาถึงก็ นักดาบกับนักธนูนะครับผมลงมาพร้อมกันนะฮะ อืมมาถึงก็ ลงต่อสู้เลยนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mtogame ด้วยนะฮะจะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเนาะหาเกมใหม่ๆมาให้เล่นกันทุกวันทุกวันนะฮะวันไหนมีก็มีนะฮะวันไหนไม่มีเลยก็เงียบเลยนะฮะ อ่านะครับผม มาตอนแรกก็ยิงปืนไปนะผม อ่าอันนี้ก็ใส่ไป นะฮะแล้วก็ตามที่ เอ็น พี ซี ก็สอนนะผม อ่าเลือกตีศัตรูไปเปี้ยงเนี่ย ก็ใครเชื่ออ่าชอบแนวตารางนะแล้วก็กราฟิกสวยๆเกมนี้ไม่ควรพลาดนะสำหรับสายขี้เบื่อนี่ก็ต้องลองนะบอกได้เลยนะ ถึงจะเป็นภาษาจีนก็ใช้ Google Lens นะถ่ายรูปกดแปลแค่นั้นเองนะจบเลยนะมันก็จะแปลทุกภาษาให้เนาะ แล้วก็ทำความเข้าใจกับมันด้วยเนาะบางทีแปลไม่ค่อยตรงนะผม อ่ามาถึงตอนนี้จะมีตัวฮีโร่นะฮะตัวนี้นะฮะ มาช่วยเราด้วยนะครับผมกางปีก โอ้แปลงร่างสโปเชีย อ่าฮิวนะฮะ อ่ามีโล่ด้วยนะแล้วก็ฮิวด้วยนะเอ้ยตัวนี้ค่อนข้างจะเก่งเลยนะ เก่งเลยฮะเจอตะกี้นะกลางโล่นะฮะ ฮิวนะฮะ อย่างยอดเยี่ยมนะผมอ่าต่อไปก็ เขาก็สอนให้เราไปอัปเกรดทหารนะผมเนาะแล้วก็อัพตรงนี้นะฮะจำไว้ด้วยนะนี่ อัพน้ำยาตรงนี้น้ำยาก็หมดแล้วนะ ก็กดออกไปนะฮะ เสร็จปุ๊บก็เข้าไปต่อสู้ใหม่นะผมอ่า ไม่ยากไม่ยาก ภาพสวยๆนะฮะ นี่ครับก็เดี๋ยวคูณหนึ่งมาแล้วนะครับผมกดคูณสองได้จะทันใจกด auto ได้ด้วยเนี่ย นี่ฮะแค่ wave สองก็กด auto ได้แล้วนะ ไปเยี่ยงระเบิดใส่เรา <laughs> ใช้พื้นที่เนี่ยทรัพยากรนะ ในเนี่ยในกระดานนี้ให้เป็นประโยชน์เนาะตะกี้มีถังระเบิดมันก็ยิงถังระเบิดใส่เราตุ้มนะ ตัวละครค่อนข้างจะสวยงามนะน่าใช้ น่าเปิดหาเท่ดีนะตัวละครแต่ละตัว อ่านะครับผม ก็มาถึงก็ summon อ่า summon เลยเนาะฟรีนะผม อ้าวแจกตัวห้าดาวนะไม่รู้เหมือนได้เหมือนกันหมดหรือเปล่านะ เออ แจกห้าดาวฟรีนะครับผม ถ้าได้เหมือนกันก็คอมเมนต์บอกหน่อยก็ได้นะแล้วก็ถ้าไม่เหมือนกันก็ดีไปเนาะ ก็จุดนี้น่าจะเป็นจุดรีเลยแหละถ้าไม่เหมือนกัน อ่ะลองดูว่าราชินน้ำแข็งคนนี้จะเป็นยังไงนะผมเนาะ นี่ฮะเอาลงทีมมานะแล้วก็จัดตำแหน่งต่อสู้นะฮะ ตัวละครค่อนข้างจะเท่ดีนะผมนี่ เออตัวละครแม่งเท่ดีว่ะ อ่า อันนี้เราออโต้นะผม น้ำแข็ง ไปเยี่ยงโอ้ยเจ๋งว่ะ นี่ใช้ท่าน้ำแข็ง นี่ไง โอ้ไม่ได้ใช้เลยนะผม อ่าจะได้ดูท่าไม่ตายหน่อยว่ามันเป็นยังไงเนาะ เอาแล้วครับผม จัดไปด่านต่อไปนะฮะ นึกว่าเกมจะค้างเว้ยนี่ตัวนี้เท่ศัตรูแม่งโคตรเท่เลยครับผมดูนะ ตัวละครสวยงามดีมากนะฮะ เนาะตัวละครโคตรเท่นะอันนี้คืออะไรไม่ทราบนะถ้าไม่ตายใหญ่เป็นน้ำแข็งเหมือนผมเหรอ ใส่ไป ใส่ไปดิ มาแล้วครับทาไม่ตายครับนี่โอ้โหพายุน้ำแข็งโดนทั้งพวกเราแล้วทั้งศัตรูเนี่ยผมโอ้โห อ่านะฮะประมาณนี้ ไม่ยากไม่ยาก อ่าต่อไปด่านต่อไปนะผม แป๊บเดียวเลเวลสี่แล้วนะก็ ทะลุมิติไปด่านต่อไปได้เลยนะฮะ ลุย เฮ้ยไอตัวนี้ดาบเท่ดีว่ะ มาเจอกับมังกรนะก็สวยมากนะตัวนี้ ระเบิดตุ้มใส่เราอีกว่าแล้วไง ตูมน้ำแข็งธรรมดาก็ยังแรงนะ ตูมนะฮะ <laughs> เรียบร้อย ง่ายๆครับเหมือนกึ่งกึ่งไอเดนด้วยนะผมว่านะก็ทดลองทดเล่นทดลองเล่นกันได้เนาะ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปกดแสดงเพิ่มเติมเนาะก็ เหมือนเดิมครับ ภาพสวยๆนะเกมดีๆก็ จะสรรหามาให้เล่นกันเนาะ สำหรับสายเบื่อนะฮะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม อ่านี่ก็ทำตาม request แนะนำไปต่อไปก็เป็น quest ที่สองนะฮะ นี่ เราต้องจัดทีมไหมตำแหน่งการยืนมาอยู่ด้านหลังก็ได้เนาะ ยืนคู่หน้าเลยก็ได้นะฮะ พอเรามีตัวเนี้ยที่เก่งที่สุดแล้วนะฮะ ยิงอ้าวระเบิดตูมเรียบร้อยนะฮะ ตามจริงแล้วไม่ต้อง auto ได้เล่นเองเนี่ยเกมแนวพวกวางแผนพวกเนี้ย เล่นเองจะดีกว่านะผม มันจะจังหวะเหมาะเจาะมากกว่านะฮะ ตั้ม เรียบร้อยนะฮะ ไม่มีอะไรยากเฮ้ยตัวนี้แม่ง <laughs> สวยดีว่ะ มีเรืองแสงด้วยนะครับผม ต่อไปเลเวลหกแล้วระบบเปิดแล้วนะฮะ ไม่รู้ระบบอะไรวะเนี่ยนะฮะ รับของไปนะฮะ ไม่รู้คืออะไรอะแจกฟรีเหรอ อ่ะต่อมาด่านนี้นะผมเอาถอยลงจากรัศมีหน่อยนะผม อ่ารัศมีระเบิด ประมาณนี้ลุย ก็ปล่อย auto ไปเลยครับผมง่ายๆ อ้าวไม่ไปอ่ะ อ๋อ เอ้า <laughs> อ๋อมันแจกตัวละครลงมาช่วยนี่ไง อ๋อให้ลงสี่ตัวไม่บอกนะฮะไอเราก็นึกว่าเอ๊ะทำไมไม่ไปสักทีวะ <laughs> ตัวนี้เป็นตัวแจกนะฮะมันให้เลือกตะกี้เนาะผมก็ไม่รู้นะผมก็เลือกเอาตัวนี้มา อ้าวไอตัวแท้งเราเข้าไปอยู่ในรัศมีระเบิดแล้ว ตุ้ม โดนแล้วเราตุ้มนะฮะ แค่นี้เองไม่ยาก เล่นง่ายๆภาพสวยด้วยนะฮะ เดี๋ยวก็คงจะอัพไปเรื่อยๆครับจะเก่งขึ้นเรื่อยๆอัพเรื่อยๆเรื่อยๆนะผมเนาะความสามารถจะเก่งขึ้นเรื่อยๆทั้ง เอ่อ อี เอ็กซ์ พี นะสกุง skill นะต่างๆนะเก็บคงเก็บของนะ อันนี้ก็เล่นมาแป๊บๆแป๊บๆก็จะชนะแล้วเนี่ยมีไอเทมที่เก็บฟรีด้วยนะ อันนี้อยู่ในรัศมีระเบิดก็เดี๋ยวหลบไปทางนู้นหน่อยนะฮะ ประมาณนี้ ดูซิว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่านะฮะ ยังไม่ได้อัพเลยเลยนะอัพนิดๆหน่อยๆตั้งแต่แรกนะฮะ ไอ้ย่ามีปล่อยหนอนมาจิกด้วย เรียบร้อยแล้วครับผมแทงเรา อ่ายิงต่อได้แล้วครับผม เออนะฮะอ้าวไม่น่าเข้าไปเลยครับตายฟรี ตึม อ่าแค่นี้ก็ชนะแล้วครับไม่มีอะไรยากครับ ตัวเวทน้ำแข็งนี่ก็ได้มาก็โอเคภาพสวยด้วย นี่ต่อไปก็เลเวลแปดนะครับผม ให้เลือกตัวละครเหรอ นี่ นี่ก็ได้ตัวนี้มาเนาะ เออดีว่ะ แจกตัวละครด้วยนะฮะ เนี่ยเราก็เอาตัวราชาลงไปได้นะ แจกชั่วคราวหรือเปล่านะหรือว่า หรือว่าแจกถาวรนะ แบบมีห้าดาวสองตัวแล้วอะนะ แต่ skill เรายังไม่ได้อัพนะฮะ นี่มีท่าไม่ตายสองอันละ เดี๋ยวลองใช้ท่าไม่ตายนี้ดู อย่าเพิ่งนะเว้ย จะดูท่าไม่ตายก่อน อ้าวไม่ได้ใช้ครับผมตายก่อนเลยนะ ไอตัวนี้เท่ดีว่ะ <laughs> มังกรอะไรไม่รู้นะฮะ ล้ำสมัยดีจริงๆ อันนี้ถอยลงมาก่อน โอเค ไป auto ไปเลยนะฮะ ก็ยังไงใครชอบแนวนี้นะฮะภาษาจีนก็ไม่เกี่ยวหรอกนะฮะเราเล่นได้หมดแหละนะฮะใครชอบเล่นเซิร์ฟนอกก็จัดไปเลยนะครับผมยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมันคลิปจะยาวเกินไปนะฮะใครชอบสไตล์แนวนี้ภาพสวยๆนะฮะก็มาเล่นได้ นะฮะเย็นแก้เบื่อไปเรื่อยๆรอถังซานนะฮะยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ